ลูกเราเริ่มโตแล้วนะ ต่อไปถ้าจะมีอะไรกัน เราต้องใช้รหัสลับนะ
ได้ งั้นเราใช้คำว่าโทรหากันก็แล้วกันนะ ที่รัก คุณช่วยโทรหาผมหน่อยสิครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วรีบไปโทรหานะคะ
หนูไปบอกแม่ให้โทรหาพ่อหน่อย
แม่แม่ พ่อบอกให้แม่โทรหาพ่อหน่อย
ไอ้หนู แม่เขาว่ายังไงบ้าง
แม่บอกว่าวันนี้สัญญาณไม่ดี โทรหาไม่ได้
งั้นไปบอกแม่ให้หน่อยว่าวันนี้พ่อขอออกไปใช้โทรศัพท์สาธารณะนะ หนูบอกแม่แล้วใช่ไหม งั้นพ่อไปแล้วนะ
เดี๋ยว แม่บอกว่า
แม่บอกว่า
ถ้าสัญญาณแม่กลับมาดีแล้ว แม่จะไปชวนพี่วินหน้าปากซอยประชุมสายทั้งวินเลย
ยังไม่หมดนะ แม่ยังบอกอีกว่าจะไปชวนคนงานก่อสร้างมารวมตัวกับพี่วินทำคอลเซ็นเตอร์ด้วย
โอ้ย